มาทำเมนูต้อนรับเด็กๆปิดเทอมกันค่ะอ่ะเมนูนี้นะรับรองว่าเด็กๆชอบนะคะมันฝรั่งทอดเนาะอ่ะก็ ทำกันทานกันที่บ้านนะคะจิ้มซอสมายองเนสแบบนี้นะคะมันฝรั่งกรอบๆนะข้างในหนึบๆนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวดูส่วนผสมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะส่วนผสมแรกนะคะจะเป็นมันฝรั่งต้มสุกนะห้าร้อยกรัมเนยค่ะเนยเค็มห้าสิบกรัมนะคะอ่ะใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยน้ำตาลสามสิบกรัมเนาะเสร็จทีนี้ก็ บดค่ะบดให้ส่วนผสม แบบว่าแหลกละเอียดได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแป้งสาลีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ตามด้วยนมสดสักหนึ่งร้อยกรัมนะคะใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยก็ บดผสมให้ แบบว่ามีความข้นเหนียวนะอ่าแบบนี้อ่ะโอเคพอได้แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะนำไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อมาเตรียมพิมพ์เลยค่ะเตรียมถาดไว้นะคะอ่าเท มันฝรั่งของเราลงไปเลยนะคะลงไปในถาดแบบนี้นะคะพอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยเกลี่ย เกลี่ยก็ใช้ไม้พายนี่แหละเกลี่ยหน้าให้เขาเสมอกันนะคะอ่าเกลี่ยไปเลยเนาะอ่าพอเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เขาเสมอกันดีเสร็จเรียบร้อยนะ ต้องให้เขาเสมอกันนะเวลาเวลาเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เสมอกันเดี๋ยวมันจะไม่สวยไงอ่ะโอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะนำไปนึ่งเลยเนาะอ่ะก็นึ่งก็ในนี้ใช้เป็นกระทะแล้วก็ถาดเทินเข้าไปเลยแบบนี้นะนึ่งสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ จนแป้งของเราสุกใสนะคะสุกใสเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้หน้ามันๆแบบนี้นะคะอ่ะแล้วทีนี้เราก็จะพักเขาให้เย็นหรืออุ่นนะคะเท่าที่เราจะจับได้เนาะอ่ะพอได้ที่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะเราก็แซะขอบด้านข้างนะคะการเอาออกก็แซะขอบด้านข้างนิดนึงนะแซะแซะทั้งสี่ด้านเลยนะ พอแซะเสร็จเรียบร้อยลองแง้มดูอ่ะโอเคใช้ได้ก็คว่ำหน้าลงนะคะตบตบตบตูดเขานิดนึงนะตบตบตบแบบนี้แหละนะเดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกมานี่เห็นไหมอ่ะพอหลุดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดนะคะตัดเป็นชิ้นให้แบบว่า พอดีพอดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่มากเพราะว่าเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะได้สวยเนาะอ่ะอันนี้ก็ใช้เป็น มีดลายหยักๆนิดนึงนะตัดมันจะได้ออกมาสวยเด็กๆจะได้ชอบกันนะคะโอเคเดี๋ยวจะตัดให้เสร็จนะคะพอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะถึงขั้นตอนการทอด ตั้งกระทะค่ะตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะใส่น้ำมันลงไปเลยเนาะพอน้ำมัน ร้อนนะคะ เราก็นำมันฝรั่งของเราไปทอดได้เลยนะ การทอดก็ไม่ได้ไม่ต้องใจร้อนนะ ใจเย็นๆนิดนึงนะ ทอดไปก็เราก็จะเกลี่ยเขาด้วยนะ ถ้าเกิดไม่เกลี่ยเดี๋ยวมันจะติดกันนะคะ ทอดพอให้เขาเหลืองแบบนี้ก็เอาขึ้นเลย ขึ้นพักเลยนะคะ อ่า แบบนี้เนาะ อ่ะ ก็ขึ้นพักบนตะแกรงแบบนี้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ พักไว้สักพักเขาจะกรอบขึ้นนะ อ่ะ โอเค พอเราทอดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็นำมาใส่ Tupperware อันนี้คือแม่โอจะใส่ในผงเขย่า ผงเขย่าก็มีหลายรสชาติมากเลยนะคะ ลองหาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะ มีขายตามห้างทั่วไป แมคโครมีโลตัสมีนะคะ ลองหาดูเนาะ อันนี้ในคลิปใช้เป็นผงชีสนะ อ่ะ ก็ปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่าให้ทั่วแค่นั้นแหละนะคะ พอเสร็จก็ได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เมนูให้เด็กๆไว้ทานกันปิดเทอมเนาะ แล้วก็จิ้มมายองเนสแบบฉ่ำๆนะคะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่โอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ